ZTV.
สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย ร่วมมือกับโรงแรมอาวานี่พลัสหัวหินรีสอร์ทและหน่วยงานภาครัฐได้แก่ หอการค้าจังหวัดเพชรบุรี เทศบาลเมืองชะอำ เทศบาลเมืองหัวหิน และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดคาราวานหัวหินวินเทจคาร์พาเหรดครั้งที่ 19 รำลึกถึงวันเวลาแห่งความทรงจำกับขบวนรถโบราณและรถคลาสสิกกว่า 50 คัน สู่จุดหมายแรกกับการเข้าชมโครงการต่างๆ ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โอกาสนี้ยังได้มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 47 มุ่งสู่โรงแรมอาวานี่พลัสหัวหินรีสอร์ท ร่วมงานสังสรรค์พูดคุยกับเจ้าของรถโบราณ ในหัวข้อ นี่แหละรถคันรัก ณ ริมชายหาด วันที่ 2 เดินทางไปโรงเรียนบ้านปรือน้อย ปากน้ำปราณ เพื่อมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน จากนั้นไปเยี่ยมชุมชน กลุ่มประมงพื้นบ้าน ชมธนาคารปู ปล่อยปูไข่ลงทะเล ช่วงบ่ายเคลื่อนขบวนไปต้นตาล3ต้นแลนด์มาร์คของย่านนี้ ชมวิวสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ในอำเภอปราณบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ปิดท้ายค่ำคืนด้วยงานวินเทจคาร์กาล่าดินเนอร์ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขเป็นกันเอง ติดตามช่วงเวลาดีๆแบบนี้ได้อีกครั้งในหัวหินวินเทจคาร์พาเหรดครั้งที่ 20 ปลายปีนี้ห้ามพลาดนะคะ